สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนชาววิลงทาทุกคนนะครับ LG เสียงร้องนะครับโอ้ โหเนี่ย ไปดูกันนะครับ ครับรุ่น นะครับ LG 29FD 1RG นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแท่น CW62 นะครับเพื่อน ฝาเครื่องออกมานะครับ โอ้ สุดยอดมากนะครับ มีอะไรไม่ดำปิดปีอยู่หรือไม่อย่างไร เท่าที่ดูไม่เห็นนะครับ เลื่อนมันออกมา เลื่อนออกมาแล้ว โอ้ ฝุ่นเยอะนะครับมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะฮะ ไปดูไหนกันต่อทีเนี้ย โอ้โห นะครับปัดฝุ่นทำความสะอาดก่อนนะครับ เอาฝุ่นออกนะครับ ก็สะอาดดีแหละมองเห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะครับ ด้านล่างของวงจรนะครับ CW62 นะครับ โอ้นะครับ ฝนตกมาแล้วเพื่อนเอ้ย <laughs> ฝนตกเด้อ แต่งานต้องดำเนินไปนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรก็จะมาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับฝนมันตก นี่นะครับร้องอูอูนะครับนะนี่นะ IC 823นะครับ ร้องอูอูเนี่ย นะครับนะ IC 823นะครับ นี่นะนี่ บัตรกีเข้าไปนะครับเพื่อนครับ ลองเครื่องก็ไม่ร้องอูแล้วนะครับ ทีนี้ก็มีไฟมีอะไรขึ้นมาแล้วนะครับไม่ร้องอูแล้วนะ แต่ก่อนนี้ร้องอูนะครับนะ ทีนี้ก็ไม่ร้องแล้วนะครับ ก็เนื่องจากว่าในส่วนของไฟจุดนี้นะครับไม่มาเลี้ยง IC นะครับผมก็ตามหาแหละ ผมมาตามหาไฟที่นี่ไม่มี ก็ตามมาเรื่อยตามมาเรื่อยมาเจออย่างนี้ก็ยังไม่มีตามมาเรื่อยสุดท้ายแล้วมาเจอเนี่ยหลุดนะครับ ก็ดำเนินไปนะครับอาการแบบนี้นั้นเพื่อนดูด้วย IC 823นะครับมันหลุดหรือมันอาจจะเสียนะครับกรณีเครื่องนี้หลุดนะครับไฟไม่มาเลี้ยงในส่วนของ IC ไฟ5โวลต์ไม่มีนะครับ ดูภาพกันครับ ภาพบอกได้นะครับแต่จอเสื่อมมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือลักษณะของจอเสื่อมนะครับ มันจะออกมาไม่ค่อยได้การนะครับเห็นไหม ไม่ใสความคมชัดไม่มีออกเหลืองนะครับ ในลักษณะของจอเสื่อมนะครับรุ่นนี้นะ นี้ให้ทำการแบบนี้ในการบูตไส้หลอดเสื่อมสภาพแล้ว ถอด J นี่นะ ถอดออกแล้วทีนี้เอาสายไฟ มันต้องใหญ่นะแค่นี้นะ นี่นะครับ ถอดออกนะ J อยู่เนี่ย J คือจัมป์นะ นี่คือสายไฟ มาอย่างนี้นะ มาอย่างนี้นะ นี่นะ พันเข้าไป โอเคนะ รอบเดียวนะครับ แล้วก็กลับไปลงรูในส่วนของ J นี้ต่อไปนะครับ J นี้นะครับ ลงด้านนี้นะครับ รอบเดียวนะครับ มากกว่านี้ไส้ขาดนะครับ รอบละ5โวลต์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับรอบละ5โวลต์นะฮะ2รอบ10โวลต์เลยนะครับไส้ขาดนะครับรอบนี้5โวลต์นะฮะ ภาพชัดขึ้นมานะครับ เห็นไหม จากเหลืองๆอะไรต่างๆก็เป็นมีสีขาวแล้ว โอ้ยมันเป็นคลื่นนะว่าถึงนะ มันคลื่น <laughs> แล้วนะเวลาถ่ายภาพต้องเนี่ย ชัดเจนนะครับ LG นะครับ บูทไส้หลอดนะครับอาการแรกก็คือสีหลวมเนี่ยแล้วก็อาการต่อมาก็บูทไส้หลอดนะครับ นะ ชัดนะ
น้ำโสตะมาเด้อทานมาฟังเรื่องนิทาน
โอเคนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ตั้งแต่เตา
คลิปนี้ลาจากไปสวัสดีครับ
เรื่องขึ้นเตาหรือหมา